Learn German by Laky สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนประโยคหรือคำที่เขาใช้กันประจำและก็ใช้กันบ่อยๆ ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวเราไปดูเลยว่ามีตัวไหนบ้าง เรียนแล้วใช้ได้เลยไปเลยค่ะ ตัวแรกก็คือ Wie bitte Wie bitte อะไรนะ เธอหมายถึงอะไรนะ Im Ernst Im Ernst ไม่ได้ล้อเล่นนะ เธอซีเรียสนะ ที่พูดมาเนี่ย Gern geschehen Gern geschehen ด้วยความยินดีจ้า ด้วยความยินดี Bleibt gesund Bleibt gesund ให้มีสุขภาพที่ดีนะ ดูแลตัวเอง ให้สุขภาพดี Ich glaube dir Ich glaube dir ฉันเชื่อเธอ Ich warte auf dich Ich warte auf dich ฉันรอเธอ Ich bin müde Ich bin müde ฉันเหนื่อย Ich bin für dich da Ich bin für dich da ฉันอยู่ที่นี่เพื่อเธอเสมอนะ Ich bin sprachlos Ich bin sprachlos ฉันหมดไม่มีอะไรที่จะพูดแล้วหมดคำพูดแล้ว Ich bin satt Ich bin satt ฉันอิ่มแล้ว ฉันอิ่มแล้ว Ich freue mich Ich freue mich ฉันดีใจ Dankeschön für die Einladung Dankeschön für die Einladung ขอบคุณสำหรับคำเชิญ Wirklich Wirklich จริงๆเหรอ จริงๆเหรอ Ich habe einen Termin Ich habe einen Termin ฉันมีนัด Du siehst gut aus Du siehst gut aus เธอดูดีนะเนี่ย อาจจะเป็นการชมเวลาเพื่อนเขาแต่งตัวดีหรือว่าใส่เสื้อผ้าสวยๆ Ich bin krank Ich bin krank ฉันป่วยหรือฉันไม่สบาย Anstellen Bitte anstellen ก็คือกรุณาต่อแถวด้วย และคำสุดท้ายคำนี้จะเป็นคำพูดที่ไม่ค่อยสุภาพ แต่ว่าเขาก็ใช้กันเยอะ Scheiße Scheiße ก็คือเหมือนกับคำอุทานว่าแม่งเอ้ยหรืออะไรอะไรที่เกี่ยวกับ Scheiße ก็แปลว่าขี้นะคะ อะไรที่มันไม่ค่อยตามตามอารมณ์เราเราก็จะบดออกมาเป็นคำหยาบๆนิดนึง ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้เรียนนะคะคำประโยคหรือคำศัพท์ต่างๆ ที่เรานิยมใช้ในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ กับคำศัพท์ดีๆ จากเรียนเยอรมัน by Laky Tschüss.